นิชาสุวรรณค่ะ
เออเก่งมากมากคนสุดท้ายชื่ออะไรคะ
ชื่อการธิดาฉลาดแหลมค่ะ
เด็กหญิงการนิชาฉลาดแหลมชั้นป.1 ทับ ชั้นป.1/2 คนเก่งของเราปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลย
สวัสดีค่ะ ภาษาไทยวรรณคำวันนี้ ขอเสนอคำไทยที่มักเขียนผิดคำว่าพระแรงเขียนสะกดด้วยพอพานสระอา สระแอ นอหนูงองูพระแรงอย่าลืมใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้นักเรียนคนเก่งอีกครั้งหนึ่ง
เบียร์คำไหนคะมาตราแม่กอกา ปูนาเอาปูนาสะกดยังไง อ่า แล้วไหนอีกกับพอใจคำไหนคะแม่กอกา อะไรที่เป็นแม่กอกาคำอะไรบ้าง
น้ำชา
เร็ว
น้ำชา
น้ำชาใช่ไหมคะ
ชา
ข้อที่หนึ่งคำว่าอะไร
โรงเรียน
โรงเรียนใครแต่งประโยคได้ยกมือขึ้น
ไปโรงเรียน
หนูไปโรงเรียนสะกดคำว่าหนูพร้อมกันหนึ่งสองสาม
Butterfly
Three finger three finger
Two finger two finger แชะแชะแชะ One finger one finger คนไทยนี้ดีเป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคีข้ามคลองลองเล่น ช้างอาบน้ำชวนช้างไปอาบน้ำแสนชื่นฉ่ำน้ำเย็นใส เพื่อนเด็กอาบน้ำให้ ถูที่หลังขาและหาง
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
หนึ่งสองสาม เริ่ม
One two three four five six seven eight nine ten สวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา
ให้เวลาสะกดนะคะ
รู้แล้วค่ะรู้แล้วตั้งนาน
เราต้นหอมกันนะคะ ต้นหอมได้ยังคะหนึ่งสองสาม
ชิงช้า
เก่งมากคำต่อไป
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
มิเกลได้ยังคะ มิเกลสะกดก่อนใจเย็นๆ
ได้แล้วค่ะ
ได้ยังคะหนึ่งสองสาม
ชิ้น
เก่งมากคำต่อไป สะกดได้ยังคะ
ได้แล้ว
คุณครูนับหนึ่งสองสามพูดพร้อมกันดังๆนะคะหนึ่งสองสาม
ค่ะ
เก่งมากคำที่สองให้เวลาสะกดสะกดได้แล้วเก็บไว้ในใจ ได้ยังไหนได้ยัง เชฟได้ยัง คุณครูนับหนึ่งสองสามตอบพร้อมกันดังๆหนึ่งสองสาม
ผ่าน
เก่งมากไหน
หนึ่งสองสามส
ส
วั
วัสดีครับ
สดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่หนึ่งหนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาปทุมแก้วค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเพทาวงแดงครับ ผมชื่อพรณพงศ์นครวงศ์ครับ
หนูชื่อเด็กหญิงณนิชาสุมดันค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชาพานันทนำค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาสายกาบนค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐิชาคุมุค่ะ หนึ่ วเอ๋ยแมวเมียว รูปร่างปากเบี้ยวเป็นน้ำนา ร้องเรียกเมียวเมียวเดียวก็มา จงบ้านเกิดมี
ในฉันทะสันดานของข้าพเจ้า
ในฉันทะสันดานของข้าพเจ้า
เธอพร้อมหรือยัง เธอพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เธอพร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมแล้ว
เธอพร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมแล้ว
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เธอพร้อมหรือยัง เธอพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ครับ
<laughs>